สวัสดีครับ ผมปาร์คไม้น้ำครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องเทคนิคฟอร์มไม้แดงต้องทำยังไงบ้าง เอาสไตล์ปาร์คเลยนะอ่ามาดูครับวิธีทำของผม มาดูตู้นี้ครับ ตู้นี้ สี่สิบแปด นิ้ว ตัวนี้เป็นโลทาร่าซันเซ็ตได้มาจากคุณกฤษดายอดนวลนะครับ ได้มาผมก็ปักใบขายไปบ้าง ตัดไปให้ใครต่อใครบ้าง ทีเนี้ยต้นไม้มันได้เดือนกว่าๆแล้ว มันเริ่มฟอร์มขึ้นมา คุณจะเลี้ยงไม้ให้แดงเนี่ย ถ้าคุณเข้าใจระบบนะครับ คุณเลี้ยงให้แดงได้ แต่ปัจจัยที่ให้ต้องได้นะครับ ไม่ใช่คาร์บอนไม่มีอะไรนี้ไม่ได้นะครับ อันดับแรกเลยที่คุณจะต้องมีก็คือคาร์บอนไดออกไซด์จะต้องมี คุณมาดูครับ นี่คือคาร์บอนไดออกไซด์ที่ผมให้ คุณมองเห็นฟองไหม ไม่เห็นใช่ไหม เพราะว่าผมใช้วิธีต่อเข้ากับกระบอก ไอ้ไม่ใช่กระบอกกับ power head ตัวเนี้ย ปั่นเลยนะครับ เนี่ยคุณเห็นไหม คุณมองไม่เห็นหรอก ตรงเนี้ย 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 มันพ่นออกมากับน้ำเลย ละเอียดยิบมาก คาร์บอนไดออกไซด์ต้องเพียงพอนะครับ ต้นไม้ถึงจะแดงได้ อันดับที่สอง อุณหภูมิครับ ตัวนี้ผมใช้พัดลมลดความร้อนนะครับ ตัวนี้เป็นพัดลม ดี ไอ วาย อุณหภูมิไม่ควรเกิน ยี่สิบแปด องศา แต่ถ้าจะให้ดีควรจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก องศาจะดีมาก เพราะในน้ำที่เย็นเนี่ย คาร์บอนไดออกไซด์ละลายน้ำได้ดี ต้นไม้ไม่ได้ใช้ อ่า ไม่ดูดซึมคาร์บอนไดที่เป็นฟองนะครับ ต้นไม้จะดูดซึมคาร์บอนไดออกไซด์ที่ละลายเป็นเนื้อเดียวกับน้ำเท่านั้นนะครับ แต่เราต้องทำเป็นฟองละเอียดที่สุดเพื่อให้มันละลายน้ำได้ดี ตัวต่อมาครับ ไฟ ไฟจะต้องเพียงพอ เอาง่ายๆ คุณเลี้ยงไม้แดงเนี่ย คุณใช้ไฟ ศูนย์จุดเจ็ด วัตต์ต่อน้ำหนึ่งลิตร คำนวณง่ายๆ ค่าแสงอะไรเนี่ยคุณไปเรียนรู้เอาแล้วกัน ไฟตัวนี้ผมใช้เป็นไฟ ดี ไอ วาย ดับเบิลยู อาร์ จี บี Extra สิบ แถว บอดี้เป็นงานไม้ใช้เองนะครับ คุณจะเห็นว่าไฟผมเปิดเยอะมาก คุณจะเลี้ยงไม้แดงให้ให้แดงจัดได้เนี่ย คุณจะต้องเปิดไฟนานถึง สิบสอง ชั่วโมงเลยนะครับ ไม่ใช่เปิด สี่ห้า ชั่วโมง คุณเปิดไฟนานตะไคร่มา ทำยังไงตะไคร่จะหายนะครับ ไฟจำเป็น ตัวต่อมาครับ ปุ๋ย ปุ๋ยเนี่ยผมใช้อย่างนี้นะครับ เทคนิคการใส่ปุ๋ยของผม ถ้าคุณไปซื้อกับตัวแทนจำหน่ายผมเนี่ย เขาก็จะมีเทคนิคการใช้ของคุณ ผมทำอย่างนี้ครับ ตอนฟอร์มไม้แดงนะ ดี โอ คือธาตุไนโตรเจน ตัวนี้ผมใส่แค่สัปดาห์หนึ่งสองครั้งเองนะครับ ผมจะใส่ปุ๋ยอย่างนี้ครับ ตัวนี้ใส่แค่สองครั้ง ไม่ใส่อีกห้าวันไม่ใส่นะครับ ผมจะใส่ตัวนี้ก่อนเลยครับ Trinity ผมจะใส่ปุ๋ยเช้ากับเย็นทั้งสี่ขวดเนี่ย ผมจะใส่เช้ากับเย็นนะครับ ตอนเช้าตื่นเช้ามาผมตัวนี้ครับ Trinity บีบไปเลย ปืด นี่ตอนเช้านะครับ วันแรกผมก็ใส่ตัวนี้ด้วย บีบเปิด แค่นี้เองไม่ได้ใส่เยอะนะครับ แล้วผมก็จะทิ้งไว้ประมาณห่างกันอย่างน้อย สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับ พอตกตอนเย็นสัก สี่ห้า โมงเย็นผมก็จะใส่ตัวนี้ครับ มอร์เฟียสตัวนี้เร่งให้แดงนะครับ บีบไปเลยเปิด ไม่ได้ใส่ตอนนี้นะ ใส่ห่างกัน ห้า ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะครับ เพื่อไม่ให้ปุ๋ยตรึงกัน และตัวต่อมาเอเจนต์บาวครับ บีบไปเลยครับ เปิดไฟแรงและนานตะไคร่มาแน่นอนขนดงขนดำ Except บี บี เอ เนี่ยผมใส่ทุกวัน ใส่ได้ทุกวันนะครับ อย่าเกินโดสแค่นั้นเอง หนึ่งซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ตัวนี้ผมใส่ทุกวันครับ บีบไปเพื่อป้องกันตะไคร่ ผมทำอย่างนี้นะครับ ยกเว้นตัวนี้ ใน เจ็ด วันเนี่ยผมใส่แค่ สอง วัน เพราะว่าถ้าคุณใส่เยอะเนี่ยต้นไม้มันจะโตเร็วเกินไป ผมต้องการฟอร์มสีของมันนะครับ ผมทำอย่างนี้ทุกวันทุกวันนะครับ อัดไฟ สิบสอง ชั่วโมง ค่า พี เอช ต้องได้นะครับ พี เอช ที่เหมาะสมกับการเลี้ยงไม้แดงก็คือ หก หกจุดห้า ไม่เกิน เจ็ด ถ้าถึง แปด เนี่ยต้นไม้จะเริ่มแคละแกนเลี้ยงไงก็ไม่โต ถ้าถึง เก้า ต้นไม้ละลายนะครับ พี เอช ที่เหมาะสมก็คือ หก หกจุดห้า ไม่เกิน เจ็ด แล้วคุณก็ฟอร์มไปครับ ครบ สอง เดือนคุณต้องฝังปุ๋ยนะครับ ถ้าเป็นไม้ข้อสีแดงเนี่ยคุณก็ฝัง เลสพลัส สีเขียวคุณก็ฝัง อ่า อะไรอะ
เฟอร์แอคทีฟ
จำไหม ฮะ
เฟอร์แอคทีฟ
ฮะ
เฟอร์แอคทีฟ
เฟอร์แอคทีฟนะครับ คุณอย่าเอาไม้เขียวไปฝังให้ไม้แดงนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้มันจะโตเร็วมากแต่สีจะ drop เพราะฉะนั้นคุณต้องใช้เลดพัทฝังนะครับ คุณไปลองทำกับตู้คุณดูนะครับ นี่ตู้ผมผมให้ดูแล้ว ได้ผลยังไงมาแชร์กันครับ